สวัสดีจ้า วันนี้ส้มตำบ้านนาจะมาเอาผักไชยาไปทำส้มตำจ้า รู้ไหมว่าผักไชยาสามารถเอาไปตำส้มตำได้จ้า ส้มตำบ้านนาก็จะเลือกเอาแต่ยอดอ่อนๆ ต้องเลือกเอายอดอ่อนๆนะจ๊ะ ก่อนที่จะไปตำส้มตำต้องทำให้มันสุกก่อนนะจ๊ะ เอาไปลอกแบบทำแบบผักคะน้าบ้านเราเลยจ้ะ หลังจากลอกเสร็จก็เอาไปลวกในน้ำสักห้านาทีก่อนจ้ะ แล้วค่อยเอามาตำส้มตำ ลวกเสร็จผักไชยาจะมีรสชาติหวานกรอบอร่อยเหมาะกับตำส้มตำจ้ะ ไปจ้า เดี๋ยวเราไปตำกันเลยจ้า มาจ้า มาจ้า มาเริ่มตำกันเลย ใส่พริกจ้า พริกสดหรือพริกแห้งก็ได้จ้า ตามด้วยผงมหัศจรรย์จ้า ใส่เยอะอร่อยเยอะ ใส่น้อยก็อร่อยเหมือนเดิมจ้า ผงมหัศจรรย์ ใส่ตามใจชอบจ้า ตามด้วยน้ำตาลปี๊บจ้า ส้มตำบ้านนาก็จะใส่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะจ้า ใส่ตามชอบเลยจ้า ตามด้วยน้ำปลาร้าต้มสุกจ้า ส้มตำบ้านนาจะใส่น้ำปลาร้าสองช้อนจ้า ส้มตำบ้านนาไม่ใส่น้ำปลาเหมือนเดิมจ้า เพราะน้ำปลาร้าเข้มข้นแล้วจ้า หรือถ้าใครจะใส่น้ำปลาก็ได้จ้า สูตรไม่ได้ตายตัวจ้า ใส่ยังไงก็ได้ให้มันอร่อยเนาะ ส้มตำบ้านนาก็จะใส่กุ้งฝอยจ้า เพื่อเพิ่มสีสันให้ส้มตำ ส้มตำบ้านนาก็จะใช้มะเขือเทศสีดาเหมือนเดิมจ้า ใส่ห้าลูก ใส่ตามใจชอบเลยจ้า ใครอยากใส่เยอะก็ใส่ได้จ้า แล้วก็จะตามด้วยมะนาวแป้นพิจิตรจ้า ใส่ประมาณหนึ่งลูกจ้า ถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวก็ไม่ต้องถึงหนึ่งลูกก็ได้จ้า ตามด้วยผักไชยาลวกจ้า ผักไชยานี่ต้องไปทำให้สุกก่อนนะจ้า ก่อนที่จะมาใช้ห้ามกินดิบเป็นเด็ดขาดจ้า ผักไชยามีรสชาติหวานกรอบจ้า สามารถเอาไปทำได้หลายเมนู นอกจากส้มตำแล้วเอาไปทำเป็นผักกินกับน้ำพริกก็ได้จ้า ลองเอาไปทำดูนะคะ รสชาติหวานกรอบอร่อยจ้า ส้มตำบ้านนาก็จะใส่ปลาหมึกด้วยจ้า วันนี้จะตำใส่ปลาหมึกกับกุ้งสุกจ้า เมนูนี้ใครอยากทำขายก็ได้นะจ๊ะ กำหนดราคาได้เลยจ้า ที่บ้านส้มตำบ้านนาผักไชยาเยอะจ้ะ ใส่ปลาหมึกแล้วก็ตามด้วยกุ้งสุกเลยจ้ะ กุ้งเราจะลวกแค่พอสะดุ้งให้มันหวานๆเนาะ ใครชอบสุกก็ลวกสุก ใครชอบดิบก็ใส่ได้เลยนะ ตำเป็นผักไชยากุ้งสดก็ได้จ้า ใส่เส้นแครอทกับถั่วฝักยาวไปเลยจ้า ตามด้วยใบยี่หร่าจ้า เสร็จแล้วจ้า ส้มตำผักไชยาหรือคะน้าเม็กซิโก พร้อมเสิร์ฟจ้า ตำผักไชยาทะเลใส่หมึกใส่กุ้ง ลองเอาไปทำดูนะคะ อร่อย เดี๋ยวจะติดใจจ้า มีรสชาติหวานกรอบ เข้ากับน้ำส้มตำมากจ้า ต้องลองจ้า ก่อนจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ส้มตำบ้านนาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ส้มตำบ้านนาทำคลิปต่อไปด้วยจ้า ขอบคุณจ้า คลิปนี้ส้มตำบ้านนาก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า